กันสองลำแถกันแล้วค่ะ โอ้ยเอียงด้วย เอียงด้วย แถเพราะอะไรพี่พี่น้องดู number 9นี่บังคับยากนะคะ พี่พี่น้องเลี้ยวแล้วเจอกระแสน้ำวนซัดเนี่ยแถออกมาสองลำเห็นไหม เบอร์ 9นี่แถมาคู่กันเลยสีเขียว นู่นค่ะ สองตัวได้นะคะทรงตัวได้แล้วเริ่มเดินหน้าแล้วนะคะทรงตัวได้แล้ว ช่วงเลี้ยวนี่จะแถซะส่วนใหญ่นะคะทรงตัวยาก เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆมีอาชีพขนส่งสินค้านั้นเห็นกระแป๋มาเข้ามาใกล้โป๊ะไหมเพราะเขาต้องแยกกันดึงนะคะ เขาต้องแยกกันดึงนะคะพี่ๆน้องโอ้ยพนักนักท่องเที่ยวหลบ